เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา ซิตี้ ออโต้โมบิล ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Jaguar ประเทศไทย ได้เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของค่ายอย่าง Jaguar F-Type อย่างเป็นทางการ โดยรถยนต์รุ่นนี้คือหนึ่งในแฟลกชิพโมเดลของ Jaguar ยุคใหม่ก็ว่าได้ค่ะ โดยทาง City Automobile กล่าวว่า Jaguar F-Type Coupe รุ่นใหม่ คือที่สุดแห่งนวัตกรรมยานยนต์แห่งความเร็ว และสมรรถนะที่สมบูรณ์แบบจาก Jaguar โดยรุ่นท็อปอย่าง F-Type R Coupe เหนือชั้นด้วยเครื่องยนต์ V8 ระบบ Supercharge 5 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 550 แรงม้าที่แรงบิด 680 นิวตันเมตร มอบอัตราเร่ง 0-97 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 4 วินาที และวิ่งพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงสุดที่ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง F-Type Coupe คือสุดยอดรถสปอร์ตที่ตัวถังผลิตด้วยอลูมิเนียมชิ้นเดียวทั้งคัน คือนวัตกรรมแห่งความเร็วและสมรรถนะที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมาจาก Jaguar และเป็นการออกแบบต่อยอดจากงานดีไซน์ของรุ่น Jaguar CX-16 ซึ่งเป็นต้นแบบรถสปอร์ตคูเป้ที่กวาดรางวัลระดับโลก Jaguar F-Type Coupe มอบประสบการณ์การขับขี่สุดเร้าใจแนวสปอร์ต สมบูรณ์แบบด้วยดีไซน์สุดล้ำ และผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อมอบสมรรถนะอันน่าอัศจรรย์แก่ผู้ขับขี่ นี่คือขั้นสุดยอดของสปอร์ตคูเป้ที่นำคุณสู่มิติใหม่ เพื่อการพุ่งทะยานอย่างเปี่ยมพลัง ด้วยสัญชาตญาณอันเฉียบคม ฟิลโพเฟมผู้อำนวยการกลุ่มการตลาด Jaguar Land Rover กล่าวว่า F-Type S Coupe และ F-Type นำเสนอทางเลือกแห่งประสบการณ์การขับขี่ชั้นเลิศ ด้วยเครื่องยนต์ V6 Supercharge 3 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 380 และ 340 แรงม้า ด้วยอัตราเร่ง 0 ถึง 97 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 4.8 และ 5.1 วินาที และความเร็วสูงสุดที่ 275 และ 259 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามลำดับค่ะ เครื่องยนต์ทุกรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังด้วยระบบเกียร์ Quick Shift 8 Speed ควบคุมได้ดังใจเพียงปลายนิ้วสัมผัส สมรรถนะระดับสั่งได้ มาพร้อมเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามอย่างกึกก้อง ให้เสียงไพเราะที่หวานบาดหูเอาใจผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์สปอร์ตอย่างเต็มพิกัดสำหรับราคาจำหน่ายของรถคันนี้ทั้ง 3 รุ่นประกอบไปด้วย F-Type Coupe V6 350 แรงม้าราคา 7.999 ล้านบาท F-Type S Coupe V6 380 แรงม้าราคา 8.899 ล้านบาท และรุ่นท็อป F-Type R Coupe V8 550 แรงม้าราคา 11.25 ล้านบาท สนใจคันไหนไปจับจองกันได้ค่ะ